สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยดูเกม Minecraft อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอด mod เอ่อ Minecraft จุดสิบเก้าเอาชีวิตรอด mod อี พี ที่สองกันแล้วเดี๋ยวทุกคน โอเคผมวันนี้เนี่ยพี่จะมาสร้างบ้านกับผมถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยโอเคทุกคนซึ่งพี่ก็ได้ฟาร์มไม้มาแล้วนะเนี่ยเลยฟาร์มไม้มา ค่อนข้างจะเยอะนะนี่เลย มันกินพื้นที่ช่องไปหนึ่งช่องไงก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ไม่เป็นไรเนาะพี่ก็ได้ฟาร์มไม้นี่มาด้วยไม้โอ๊กนะ ใช่แล้วก็ แค่แค่นี้แหละไม่ได้ฟาร์มหินมาหรอก เพราะว่าพี่ไม่ได้เอาหินจะสร้างบ้านอยู่แล้วนะ ไม่ได้ตั้งใจเอาหินจะสร้างบ้านนะอะไรประมาณนั้น รู้สึกหน่วงๆเนาะทุกคน อยู่ดีๆก็น่วง เราจะเริ่มสร้างบ้านกันเลยทุกคนซึ่งพี่ก็ยังไม่ได้คิดเลยว่าจะสร้างบ้านแบบไหนดีนะ พี่ว่าพี่จะสร้างบ้านตรงเนี้ยเพราะมันดูโล่งดีนะ ใช่โล่งมาก เป็นพื้นที่ที่รู้สึกว่าโล่งๆอ่าแบบไหนดีนะ จะเอาตรงนี้ไปทางเข้าแล้วกันทางขึ้นทางลง จะทำบ้านแบบอ่ายังไงดี หนึ่ง มันจะติดเกินไปหรือเปล่ามันก็จะหลังใหญ่เกินนะถ้าเราทำแบบ นี้นะ เก็บไปอีกนิดหนึ่งแล้วกันนะ โอเค แล้วก็เว้นมาทั้งหมดสี่บล็อก อันนี้พี่จะทำไปทางขึ้นนะทุกคนนี่ตรงนี้จะทำไปทางขึ้น เอาขึ้นสักสองบล็อกแล้วกันนะ แล้วก็สอง โอเค ตอนนี้ก็ได้แล้วนะ นี่ได้โครงมาแล้ว ใช่ ทำขวานได้ไหมขวาน เรามีหินอยู่สองอันเองอะสองก้อนสิเดี๋ยวคุณเห็นแป๊บไอ้ได้ไงตรงนี้จะเป็นถ้ำ ถ้ำเล็กๆถ้ำไม่ได้ใหญ่มากก็ค่อนข้างจะมืดอะไม่ค่อนข้างมืดเลย พิธานด้วยแฮะแต่เราไม่เอาเราเห็นเอาไว้สักก้อนเดียวพอแล้ว ข้อ อี พี ที่แล้วเนี่ยเออคือมันไม่มีคลิปเปิดตัวเนาะก็เอาจริงพี่ทำมาได้แหละ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ ห้าหกสองสาม อ๋อวางผิด อันนี้โอเคไม่ผิดก็คลิปที่แล้วมันมีคลิปเปิดตัวนะ เอาจริงพี่ทำไปแล้วแหละแล้วก็อธิบายมอดไปแล้วด้วย แต่อ่า พี่ทำอันเนี้ยอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ พี่ทำมอดมันอันเนี้ยมอดมอดมอดมันอ่ามอดมันบั๊กเออใช่มอดมันบั๊ก แล้วพี่ก็ทำคลิปใหม่ประมาณสามสี่รอบอะเออใช่แล้วพี่ก็เผลอลบไอ้นั่นไปด้วย อ่ามอดใช่เผลอเผลอลบไม่ใช่มอดสิ เพิ่มลบคลิปเปิดตัวไปแล้วก็คลิปอธิบายประมาณ ห้าหก นาทีนั่นแหละ ก็ค่อนข้างจะเสียดายเลยแหละ ทำตั้งนาน อธิบายตั้งนานแล้วก็หายไปในพริบตา ใช่ นั่นแหละ ตามนั้นเลยเนาะ ก็ ก็มัน มันก็มีให้อ่านอยู่แหละ เออ น้องๆก็ลองไปอ่านกันดูแล้วกันนะ อืม ซึ่งมอที่ เออ ตัวที่ใช้ก็จะเป็นจิ้งจอกนะ ก็ความสามารถจะวิ่งเร็ว แล้วก็ตกจากที่สูงไม่เป็นอะไร แล้ว แล้วเราก็จะตัวเล็กขึ้น ใช่ ข้อเสียคือตัวเล็กขึ้นกับเลือดน้อยเนาะ ก็ค่อนข้างจะ อ่า ไม่ได้อะไรมากนะ เพราะว่าพี่ไม่ค่อยสู้กับ monster เท่าไหร่ ใช่ หรือเปล่าไม่แน่ใจ จะเอาพื้นเป็นแบบไม้โอ๊กหรือไม้ birch ดีทุกคน พี่ว่านะ พี่อยากได้แบบไม้ birch นะ ไม้ birch มันดูสวยกว่า ไม้โอ๊ก แต่จะทำเป็นบันไดไม้ ไม้ birch แล้วกันนะ เอ้ย ไม้โอ๊ก เรียกมัวแล้วตอนนี้ ชึบ โอเค เอารถมันผ่านนะก็ช่างมันแล้วกันนะ ปึ๊บปึ๊บ อ้าว จึ๊บ โอเค เดี๋ยวก็วาง อ่า ตรงนี้ ชึบ ชึบ ที่ไม่ทำอย่างนี้เพราะว่าพี่ขี้เกียจขุดพื้นนะ ใช่ แต่ก็เปลืองบล็อกใช่ เออ มันก็ข้อดีมีอยู่ข้อเดียวก็คือเราจะขี้เกียจขุดนะ เราไม่ต้องขุดใช่ นี่แต่ข้อดี ต้องให้มันเป็นเล็กๆน้อยๆก็ตามแต่ สองกองน่าจะพอนะ แต่มันจะไม่เข้ากับไอ้นี่ไง ไม้นะ อืม คิดหนักเลย อืม อืม เอา อ่า เอาไม้ birch แล้วกันนะ เอ้ยใช่ ไม้โอ๊กแล้วกันนะ อันนี้ไปทำด้วยหลังคาก็ได้ แล้วไม้โอ๊กก็เอามาน้อยๆ ไม่เป็นไร หกสิบสี่อันไม่รู้พอหรือเปล่า ก็วางๆไปก่อน ตอนนี้ตัวพื้นบ้านก็เสร็จแล้ว แล้วก็จะมืดอีกแล้วเหรอ ตอนเปิดคลิปมาก็มืดไปทีหนึ่งแล้วนะ ก่อนเปิดคลิปอะนะก็มืดไปแล้ว มืดไวเหลือเกิน อ่าเดี๋ยวว่าพี่จะแกะสลักไม้แล้วกันนะ เพราะว่าไม้นี้แบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ พี่ชอบแบบนี้มากกว่านะ มันดูสวยดี ชื่อ แกะสลักเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต่อไปเนี่ยจะวางเสาบ้านนะ วางเสาบ้าน ตรงนี้พี่จะเว้นเอาไว้นะ เป็นคล้ายๆทางเข้าอ่ะ เออ ทางเข้าจะอยู่ฝั่งนี้เหรอ หรือฝั่งนี้ดี อืม ฝั่งไหนดีทุกคนอ่ะ ถ้าทางเข้ามันอยู่ฝั่งนี้เดินมาเลี้ยวเข้า ถ้าเราเดินลงมาก็เปิดประตูแล้วก็เลี้ยว เอาเป็นว่าเอาฝั่งนี้แล้วกันนะ เนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอเคแกะสลักเสร็จแล้วต่อไปก็วาง วางอันเนี้ย อ่า ตัวบ้าน ไม้จะหมดแล้ว ไม้โอ๊กน่าจะหมดแล้ว วางไปเลย ตอนนี้ตัวบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ก็เหลือแค่หน้าต่างกับ อ่า หน้าต่างนิดหน่อยนะ มีแค่หน้าต่างหลังคา แล้วก็เพดาน ใช่ แค่นี้แหละ ข้างล่างก็จะมีท็อตด้วย <laughs> ไม่ได้ปัก ปักไว้ตั้งนานแล้วแหละ ขวานมันพังหมดแล้ว ก็เลยหาขวานใหม่แล้วก็ไม้ก็หมด เป็นไม้ เป็นขวานที่รู้สึกพังไวๆ ใช่ ขวานมันพังไวมากทุกคน เออ ค้างค้างค้าง แล้วพี่จะใช้ไม้เบิร์ดในการทำหลังคานะ โอเค ยาวๆ ตอนนี้ในตัวบ้านก็ค่อนข้างจะเสร็จแล้วนะ นี่ เหลือแค่หลังคาบ้านกับ อ่า ไม่ใช่แค่หลังคาบ้านกับกระจก ตอนนี้พี่ก็เอาออกหมดแล้วนะ เพราะว่ามันดูไม่ค่อยสวยนะ ตรงนี้ก็จะวางรั้วแทน อ่า อะไรประมาณนี้เนาะ ทำรั้วมาแล้ว วาง โอเค ใช้ได้ ต่อไปก็หากระจก หาทราย มาเผาแล้วก็จะได้เป็นกระจก ไม่ ไม่ยาก ไม่ยาก แต่เราไม่มีพลั่ว พลั่วไม่มีอีก โอ้ยเจริญ นี่หลังบ้านเราก็มีทุกคน เว้ย โอเคดีนะ ไม่ตาย โอเคได้แล้ว โดนแคมไฟ โดนไฟไหม้บ่อยมาก โอเค ทราย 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 เอาฝั่งนู้นแล้วกันนะ เพราะตรงนู้นไม่ได้ใช้อะไร ทราย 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 ตรงนี้ก็เป็นที่วิ่งมาฟาร์มเนาะ โคตรหน่วงอะ น่าจะหน่วงเพราะไอ้นั่นแหละนะ ไอ้พวกใบไม้ที่หล่น เอาไปสักเยอะๆเลย เราไปแค่สิบสองอันก็พอแล้ว กลับบ้าน ทรายไปเผา เอาทรายไปเผา มีถ่านอยู่ โอเค เผา ต่อไปเราจะทำหลังคารอแล้วกันนะ รอกระจก พี่จะใช้ไม้สนในการทำกระจก ไม่ใช่กระจก เรียกปูนกันแล้ว ทำหลังคาบ้าน เออ โอเค ตอนนี้ก็หลังคาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ทุกคนอาจจะสงสัยว่าพี่เอาเชือกมาจากไหนนะ มีพ่อค้าเร่ร่อนมา แล้วก็ได้ข่านไปนะ เพราะว่ามันไม่มีไม้ไผ่ขาย ต่อให้มีก็แลกไม่ได้ เพราะยังไม่มีเอเมอรัลด์ ใช่ มันเยอะเกินนะ สามสิบสองอัน ครึ่งกองกันเลยทีเดียวเชียว แปะไป โอเค เสร็จแล้ว ต่อไปก็ย้ายของ ของไม่ได้เยอะอะไรมากเท่าไหร่ แหลกเลย แหลกกันเลยทีเดียวเชียว ย้ายทีนี่แหลกเลย ทุบไป โอเค เดี๋ยวว่าพี่จะมาจัดของในบ้าน เตรียมไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ปึ๊บ แล้วก็เฟอร์แนนซ์เอาไว้ตรงนี้ ชึบ แล้วก็เตาเผา ไม่ใช่ดิ ตัว ตัวกล่องคราฟ แล้วกล่องคราฟเนี่ยที่จะเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ แล้วก็ทำเตาเผาแบบไอ้นั่นน่ะ เฮ้ย รองเท้าหนัง นึกว่ายอมฉี่ได้โฉย ทำกล่องอีกใบแล้วกันนะ กล่องเอาไว้ตรงนี้เลย ตรงนี้ โอเค โอเค แล้วไปก็ทำท็อตแล้วก็มาปักที่บ้านเนาะ เดี๋ยวถ้าเรามีเหล็กเยอะๆเนี่ยพี่ว่าจะทำ อ่า เป็นแบบโคมไฟหรือเลนเทิร์นนะ ตะเกียง เอามาปักให้มันดูสวยๆ ใช่ พี่รู้สึกว่าเลนเทิร์นมันจะดูสว่างกว่าท็อตมากๆเลยนะ ที่เหลือก็เอาไปปักที่อื่น ปักหน้าบ้านไง monster จะได้ไม่เกิด แล้วไฟนี่ อ่า ทุบทิ้งเลยแล้วกันนะ เพราะไม่ได้ใช้แล้ว ใช้แค่ช่วงแรกๆ โอเค เป็นไงทุกคนบ้าน พอดูได้ไหม เออ ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย สร้างเองชมเองอ่ะ อืม ก็ต้องแน่อยู่แล้วแหละนะ เดี๋ยวจะทำเตาเผา จะทำเตาเผา อ่า เตาเผาอาหาร ก็ตรงนี้เลยนะ ไม่หา หาไม่ได้ยากมาก บล็อกมันหายไปไหนวะ น่าจะหายแหละ เออ ใช่ อยู่นานเกินนะ ก็ไม่แปลก โอเค เอาไปเยอะๆเลยหินเนี่ย หินที่บ้านไม่มีแล้วอะ หมดเกลี้ยง ถ้าไอเนี่ยทุกคนถ้าเราเป็นอ่า เป็นหมาจิ้งจอกอะเป็นสุนัขจิ้งจอกอะ เราจะหิวช้ามากๆเลยนะถ้าเราไม่ได้บาดเจ็บหรือไม่ได้แบบเลือดลดอะใช่ มันหิวแค่นิดเดียวเองอะเออแค่ครึ่งหลอดมั้ยไม่ถึงครึ่งหลอดด้วยซ้ำ นิดเดียวอะ อ่าไม้โอเคมีอยู่ ไม้เบิร์นนี่ฟาร์มมาเยอะมาก ชึบแล้วก็ทำเตาเผาอาหารโอเคได้แล้ว เดี๋ยวตรงนี้จะทำเป็นอาวางโต๊ะคราฟ อาวุธนะใช่โต๊ะคราฟอาวุธก็จะเป็นอันนี้เลยนะทุกคน โต๊ะคราฟอาวุธมันใช้โต๊ะคราฟสองเหล็กสอง นี่นะโต๊ะคราฟอาวุธ อันนี้ก็จะมีสูตรคราฟซุปด้วยนะ อืม ซุปบิดรูท พี่ก็ไม่รู้ว่าอ่ามันมาจาก mod ไหนนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะมาจาก mod อันนี้แหละเออใช่ เรียกว่า mod อะไรดีทุกคน mod อ่า พลังพิเศษเหรอ เอาไว้ช่างมันแล้วกันเนาะ ผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับ คลิปหน้าเนี่ยเราเจอกันใหม่สวัสดีครับผมบ๊ายบายไปแล้วจุ๊บๆแล้วก็ซีทุกคนนะครับ